หัดทำเกษตรยามว่างร่วมกับซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ จากกรณีที่มีเพื่อนๆ เอฟ ซี ถามเข้ามาว่าหนาวนี้นะครับใส่น้ำในบ่อหอย มากน้อยแค่ไหนใส่อยู่ในระดับไหนนะครับเพื่อนๆเอานะครับเพื่อนๆ ไหนๆมีเพื่อนๆถามเข้ามาเราก็จะทำคลิปกันสักหน่อยนะครับจัดให้เลยนะครับเพื่อนๆ ภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือบ่อเลี้ยงหอยปังบ่ออนุบาลบ่อที่หนึ่งนะครับซึ่งทำมาก็ ห้าหก เดือนแล้วล่ะนะครับเพื่อนๆนะครับในช่วงนี้นะครับหอยของเราอยู่ในช่วงหน้าหนาวนะครับเอาอะไรลงก็ไม่มากินเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ดังนั้นในช่วงหน้าหนาวนี้หอยอยู่ในช่วงจำศีลนะครับเพื่อนๆนะครับ หอยจะอยู่ในช่วงจำศีลจนกว่าอุณหภูมิจะอุ่นขึ้นนะครับ อ่าเขาจะไม่กินอาหารนะครับดังนั้นอาหารไม่ต้องให้เยอะนะครับเราจะ save อาหารลงไปแล้วเราก็จะ save น้ำลงไปด้วยนะครับเราจะไม่ต้องไปเปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะครับน้ำจะไม่เน่าเสียนะครับเพื่อนๆในช่วงนี้ นะครับแต่ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเพื่อนๆปล่อยน้ำผมปล่อยน้ำใส่บ่อไว้นะครับผมก็ไปนั่งตัดคลิปอยู่นะครับเพื่อนๆ ในช่วงที่นั่งตัดคลิปก็ลืมไปว่าตัวเองเปิดน้ำใส่บ่อนะครับเพื่อนๆ นะครับก็กลายเป็นน้ำท่วมบ่อกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆดังนั้นในขณะที่น้ำท่วมบ่อนะครับผมจะดูดจาก นะครับบ่อหอยมาลงในบ่อปลาไหลนะครับเพื่อนๆเพื่อทำการถ่ายน้ำปลาไหลไปเลยนะครับเพื่อนๆพูดนะครับดี ดีแล้วที่บ่อผมไม่พังนะครับเพื่อนๆใส่ซะเต็มที่เลยครับพี่น้องนะครับลืมนะครับเพื่อนๆผมลืมผมมัวแต่มานั่งตัดต่อคลิปอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็เป็นปริมาณน้ำนะครับ ที่ผมใส่อยู่ในบ่อหอยนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้บ่ออนุบาลบ่อที่สองนะครับเพื่อนๆเวลาใส่น้ำในบ่อหอยนะครับ ในช่วงนี้นะครับหน้าหนาวนะครับ ก็อย่าให้ท่วมเนินดินละกันนะครับเพื่อนๆเหลือพื้นที่ไว้ให้หอยขึ้นมา จำศีลนะครับเหลือพื้นที่ให้หอยนะครับ ขึ้นมามุดดินกันสักหน่อยนะครับก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละนะครับหอยเขาก็จะมาอยู่ปริมๆน้ำแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับเขาอยากขึ้นมาอยู่แบบนี้แหละ นะครับ เห็นไหม นะครับหอยบางส่วนนะครับเพื่อนๆหอยบางส่วนก็ อ่าขึ้นมาจำศีลบนบกแบบนี้บางส่วนก็อยู่ปริมๆน้ำนะครับ บางส่วนก็มุดน้ำไปเลยก็มีนะครับเพื่อนๆอ่ามุดดินที่อยู่ใต้น้ำนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าให้ดูอีกมุมหนึ่งนะครับ เห็นไหม นะครับ เนินดินสูงๆนะครับ เขาก็พังทลายลงมาจนหมดแล้วนะครับ จากการมุดการดุดการดันการไถดินของเขานั่นแหละ นะครับเพื่อนๆไถไปไถมาน้ำขุ่นเอเล่พี่น้องเอ้ย นะครับ ยังไม่ได้ถ่ายน้ำเลยนะครับ ในช่วงเวลาเนี่ยตั้งแต่พฤศจิกาพฤศจิกา นะครับ น่าจะตุลาด้วยซ้ำไปนะครับ ตุลาพฤศจิกานะครับ เข้ามาธันวายังไม่ได้ถ่ายน้ำเลยนะครับ นี่ก็นะครับเพิ่งทำคลิปไป สองสาม วันเพิ่งเอาใบตำลึงมาลงนะครับ ก็ไม่มีร่องรอยการกินเลยนะครับ เดี๋ยวก็ผมก็คงต้องเอาออกแล้วแหละใบตำลึงนะครับ ที่เก็บหอยอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นก็เอาออกเลยนะครับเพื่อนๆในส่วนของหอยคันนะครับ หอยคันอย่าให้ขยายพันธุ์เยอะๆนะครับ เพราะว่าหอยคันเป็นอันตรายต่อตัวเรานะครับเพื่อนๆหอยคันมีอยู่สองแบบนะครับ ไอ้ตัวหนึ่งตูดแบนๆนะครับ ไอ้ตัวหนึ่งเป็น ม้วนนะครับ เป็นม้วนตัวกลมนะครับ อ่า เป็นวงเวียนนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ก็มีสองพันนี่แหละนะครับ เพื่อนๆก็เก็บออกเสียนะครับ เก็บออกหรือว่าเก็บออกแล้วเพื่อนๆจะเอาไปทุบก็แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆในการกำจัดนะครับ ตอนนี้ผมก็เจอผมก็เอาออกนะครับเพื่อนๆอย่าให้มาขยายพันธุ์ในบ่อนะครับ เพราะว่า คนแพ้แพ้จริงๆนะครับ กับยางหรือว่าน้ำลายของหอยคันนะครับ พอโดนแขนโดนขาเนี่ยคนที่แพ้จะเป็นผื่นคันแล้วก็ อ่าจะเป็นตุ่มแล้วก็เกิดแผลเป็นนะครับ แผลเป็นนี่รักษายากได้พี่น้องนะครับ ถือขาขาไล่เลยเด้ นะครับ นี่นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็นั่นแหละนะครับจำศีลอยู่ตามขอบตามมุมนะครับเพื่อนๆนะครับ ดังนั้นในช่วงนี้นะครับ เวลาให้น้ำก็อย่าให้น้ำจน อ่าจนท่วมเนินดินนะครับเพื่อนๆจนท่วมเนินดิน อย่าอย่าให้เยอะนะครับเพื่อนๆ นะครับ ในส่วนนะครับ อ่าเพื่อนๆท่านใดที่ทำบ่อไม่ไม่ใส่ดินก็ไม่เป็นไรนะครับก็ใช้น้ำไว้ก็ประมาณสิบเซนก็ได้นะครับเพื่อนๆนะครับ เลี้ยงบ่อไว้เฉยๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ อาหารเราก็ไม่ได้ให้นะครับ น้ำก็ไม่เสียนะครับ น้ำน้อยนะครับ อากาศก็เย็นอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่น่าจะมีผลเกี่ยวกับอุณหภูมิของน้ำนะครับ น้ำไม่น่าจะร้อนนะครับในช่วงนี้ นะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ นะครับ หลังจากที่ พลาดพลั้งไปนะครับ ปล่อยน้ำท่วมบ่อนะครับ เราก็จะเห็นหอยขึ้นมาแบบนี้จากเดิมทีไม่เห็นหอยแม้แต่ตัวเดียว นะครับเพื่อนๆ นี่แหละนะครับ บางตัวก็มาเกาะอยู่นี่ มาเกาะไม่ใช่ว่ามากินนะครับ เพื่อนๆมาเกาะอาศัยเฉยๆนะครับ ไม่ได้มากินนะครับ ใบตำลึงที่โยนลงไปในบ่อก็ไม่กินแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตอีกทีนะครับเพื่อนๆว่า อ่าจากการที่ผมทำพลาดไปนะครับพลาดยังไง ก็คือพลาดในส่วนที่ว่า อ่าเผลอไปปล่อยน้ำท่วมบ่อในช่วงที่หอยจำศีลนะครับเพื่อนๆพอหอยโดนน้ำนะครับหอยจะช็อกไหมจะตายไหมเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับสูบก็ทำการสูบน้ำออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็เหลือเนินดินไว้นะครับประมาณนี้แหละ นะครับให้เขาขึ้นมาบนเนินดินได้นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ นะครับน้ำท่วมบ่อก็ต้องปล่อยออกแหละนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่านี่นะครับหอยขึ้นมาจำศีลอยู่บนบนเนินดินแบบนี้บางส่วนก็มุดดินอยู่ใต้น้ำก็มีนะครับเพื่อนๆนะครับในบ่อผมก็จะมีมีปูด้วยนะครับเพื่อนๆ ไอ้เจ้าปูนี่แหละนะครับตัวสำคัญเลยตัวดีเลยมาเจาะผ้าผมขาด นะครับทำบ่อผมรั่วนะครับเพื่อนๆปูเนี่ยนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวปูนะครับยังเห็นอยู่ สองสาม ตัวอยู่นะครับปูในบ่อนะครับเพื่อนๆ นะครับก็เลี้ยงคู่กันไปนะครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติก็รอดนะครับก็พยายามศึกษาวิจัยกันอยู่นะครับว่าเลี้ยงหอย เลี้ยงยังไงถึงจะรอดนะครับเพื่อนๆนะครับอ้าว หายไปไหนหมดเห็นตัวเดียว นะครับเห็นตัวเดียวครับพี่น้องเห็นตัวเดียว นะครับอาจจะมุดอยู่ซอกหลืบใต้น้ำนี่แหละนะครับเพื่อนๆโพรงมันเยอะนะครับ นี่นะครับ นี่ปูนี่ปูนี่ปู นะครับเพื่อนๆก็เลี้ยงใส่กันไว้นี่แหละในบ่อนี่แหละนะครับไว้ดูเล่นนะครับ หอยส่วนหนึ่งไม่มุดดินนะครับเพื่อนๆไม่มุดดินแต่เกาะอยู่กับไม้อย่างนี้นะครับจำศีลแบบเกาะอยู่กับไม้ก็มีนะครับเพื่อนๆนะครับดังนั้นไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องน้ำนะครับเพื่อนๆ ช่วงนี้นะครับอาหารในบ่อก็พอมีนะครับมีอะไรนะครับก็คือมีตะไคร่น้ำนั่นแหละนะครับเอาคลิปนี้ผมก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ถามมาก็ติดตามคลิปหน้าแล้วกันนะครับหอยจะรอดไหมปล่อยน้ำท่วมบ่อ